เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับอยู่ในรายการวรกชนวิลก็ channel อีกแล้วนะครับผมคุณผู้ชมในวันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมารับของฟรีอีกเหมือนเดิมเลยนะครับผมคุณผู้ชมซึ่งของฟรีในวันนี้นะครับผมบอกเลยว่ารับโคตรง่ายเลยนะครับผมคุณผู้ชมครับนี่เลยของฟรีที่ผมจะพาไปเอานะครับผมเป็นหมวกนะครับผมเป็นลายวัวแบบนี้ด้วยนะเนี่ยเข้ากับช่องของเราเลยนะคุณผู้ชมนี่เลยนะครับผม DMI Puffy Football Helmet นะครับผมคุณผู้ชมอันนี้นะครับผมคุณผู้ชมครับก่อนอื่นนะครับผมขอนะครับผมคนละ1ไลค์1แชร์1 subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยเอาล่ะคุณผู้ชมถ้าพร้อมกันแล้วนะครับผมใครที่เพิ่งหลงเข้ามาดูช่อง winrocker ครั้งแรกนะครับผมช่องเรามีการแจก Robux ฟรีด้วยถ้าอย่างนั้นถ้าสมมติว่าคุณอยากได้ Robux ฟรีนะครับผมคุณก็กดติดตาม winrocker ไว้เดี๋ยวนี้เลยนะครับผมแบบนี้เลยครับผมคุณผู้ชม NFL นะครับผมนี่เลยครับผมคุณผู้ชมเรากด play ไปเลยลิงก์อยู่ใต้ description ข้างล่างนี้เด้อนี่ครับผมคุณผู้ชมเข้ามาในเกมแล้วนะครับผมเอา เข้ามาในเกมแล้วยังไงต่อยังไงต่อเอาจบแล้วเหรอเอาทำไมมันยังไม่ได้เลยอะก่อนอื่นครับผมคุณผู้ชมครับก่อนอื่นนะครับผมเรากดไลค์คลิปนี้ก่อนครับไม่ใช่เรากดไลค์ map นี้ก่อนนะครับผมเรากดไลค์ map นี้ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเขียนว่าเนี่ยเฮ้ยเนี่ยถ้าสมมติว่าไลค์สำเร็จแล้วอะไรเงี้ยคุณถึงจะได้ของนะครับผมคุณกดไลค์แล้วใช่ไหมนี่เลยถ้าสมมติว่าครบ 10,000 ไลค์เนี่ยเขาก็จะได้อันที่ผมบอกนะครับผมว่าเป็นของฟรีซึ่งเรากดไลค์เรียบร้อยแล้วเราก็กด play ไปเลยครับผมแล้วส่วนข้างล่างตรงนี้นะครับผมคุณผู้ชมถ้าสมมติว่าครบ 50,000 ไลค์ก็จะได้เป็น UGC เหมือนกันนะครับผมถ้าสมมติว่ายังไม่ได้กดคุณรีบกดเลยนะครับผมหลังจากที่กดปุ๊บคุณรอในเกมครับผมเข้ามาปุ๊บใช่ไหมพอเข้าเกมมาปุ๊บคุณรอมาโหลดแป๊บนึงนะครับผมปุ๊บก็ให้ไหนอะได้ยังอะยังไม่เห็นได้เลยอะเรียบร้อยครับผมคุณผู้ชม achievement ผมมันไม่เห็นเด้งเลยนะครับผมแต่ว่าผมออกไปดูหน้าเกมมาเมื่อกี้เนี่ยมันเห็นนะครับผมว่าเราได้เนี่ยคุณผู้ชมมันเห็นว่าเราได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาเช็คที่ Avatar Inventory กันนะครับผมว่าของเข้าเป็นที่เรียบร้อยหรือยังอะนะนี่เลยครับผมคุณผู้ชมของเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเพียงแค่คุณเข้ามากดไลค์ map นะครับผมกดไลค์ map แล้วก็กดเข้าเกมไปคุณก็จะได้ไอ item อันนี้มาทันทีเลยนะครับผมคุณผู้ชมครับเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมชอบกันไหมครับผมถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปวันนี้ผมขอลาไปก่อนรักทุกคนมากๆนะครับผม see you บ๊ายบายครับจุ๊บมั่ว.